One
ถ้าใครกำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูก ต้องที่นี้เลยร้าน Majesticshop รับเติมเกมมือถือและเกม PC อย่างเกม Valorant ราคาถูกเติมไวปลอดภัยไม่มี refund ต้องที่ร้าน Majesticshop สามารถติดต่อได้ที่ Facebook Majesticshop รับเติมเกมราคาถูกและ Line ID @majesticshop อย่าลืมมาอุดหนุนกันเยอะๆนะครับ
เงียบเหงาเหลือเกิน
ว่า
ตายใจเย็นๆ
แหมโอดินไอ้สัตว์
เออ เอเลสเห็น
พ่อมึง โอ้ยเหลือ10ปืนหาบาท เอสองตัวเลย
ตอนนี้ ในไทยไม่รู้นะ ในไทยน่าจะ
เอสองตัวตรงนี้
ได้แล้วสวัสดีครับ
ทีที เดี๋ยวครับ เหี้ยเลือดเหลือ10
แต่ฮิวฟินิกสามารถช่วยผมได้ไหมเนี่ย
เหลือ10
ทำอะไร
ติดสตันติดสตัน ตรงนะไอตัวที่วางสไป กูก้ากูก้ากูก้า มีอะไรตัวเยี่ยม
One enemy remaining.
ใช่มันอยู่บีสี่ตัวเลย อยู่บีสี่ตัวเลย
สวัสดีครับ ไงนะ
ไอ้สัตว์โอดินอีกแล้วมึงเนี่ยไอ้หน้าเหี้ยไอ้สัตว์
เฮ้ยใครเก็บอะไร โอ้โห แล้วสโมคครับเจน
หลังซ้ายแล้วหลังซ้าย เฮ้ย
ยูฮอครับ
อยู่นั่นแล้ว เจะยูฮอเจะยูฮอ เจะยูฮอ
มันคงอยู่ที่
ลึกครับ
ไอ้ลูกซองยิงตูด
วางสไปหน่อยวางสไปหน่อย
แข็งแข็ง
Enemy remaining.
Can't use this yet.
ใจหนึงอยากเข้าไปในสายนะ
อืม
โอเค
อืม
มียิงด้วย
ดี มีทองเยอะมาก โอ้โหเสียงแน่น
Spike down B.
ได้ไม่สองเลยนะคะ สู้ๆครับไหวชิว
ๆเลยมึงเสก
เอ้ยพี่
ผมวง ไว้
One enemy remaining.
รู้อยู่ว่าผมวอตรงนี้เข้ามาทำไม ไปเร็วไปเร็วไปเร็วบุกเลยบุกเลยบุกเลย
ใจเย็นใจเย็น
เลยบุกเลยบุกเลย หนึ่งหนึ่ง อืม
Get out of my way!
โอเคไปเวยไปดีกว่า
กูก็ยังไม่เห็นเลย สวยมากพี่ เรามันโถมไปหาพี่
บีลองบีลอง เป็นบูธ มีดมันจะหมดแล้วนะ
โอ้โหแม่ย้อยเอ้ย ยิงยังไงให้ไม่โดน สวยพี่
Spike down B.
มันมอมัน
One enemy remaining.
เอเลสค่ะ
ก็ผมให้ตรงนั้นนะ
สวยมากครับ
เร็วผมเนี่ย
Spike planted.
เฮ้ยนี่หว่า
ข้างนอกหมดเลย
เห็นแล้ว รอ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 
Enemy remaining.
เอ้า ไอ้เหี้ยกูกู้โดนยิงได้ไงวะ
มันยิงไปทาง
เป็นไรพี่
มันยิงทางไอ้โมอ่ะแล้วมันทะลุ
ห่วยเอ้ย เฮ้ยสัตว์มันเก็บไม่ได้วะ
Stand down. Your duty is not over.
One enemy remaining.
ข้างนอกข้างนอก
โอ้สโลออฟ อันนี้คือจุดใครจะฆ่าพี่ไปลองโมดูอะโอ้ยผมเหลือเลือด14
อ๋อ ไป
โอ้ย โอ้ยมีเหลือเลือด2
No charges left.
ไป
ข้างนอก
สี่ยอด
ไป
เฮ้ย
Enemy remaining.
ไอ้ฟาดว่ามึงจะออกมาให้กูยิงเหรอ ปืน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  เออถึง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 
ประตูยังไม่ได้ปิด
ติดแค่เพื่อความสบายใจ
Spike down A.
นี่ไงนั่นไม่คือประตูไง แล้วกูก็ไม่ได้ยิง
เอเอเอ
มิด
No, no, no. I cannot.
Last player standing.
Ultimate is ready. Your duty is not over.
เห็นล่าสุดน่าจะมานี่
ระวังมีดนะมีด
Spike planted.
ใช่ระวังตัวมิดดักตัวมิดตัว โอเครู้แล้ว อันนี้ก็ต้องวิ่งไปกันแล้ว
Oh yeah!
ที่น่าอยู่ที่เดิม
Monster on the loose!
ไอ้ที่หมดแล้วด้วย
One enemy remaining.
อยู่ที่เดิมยืนเดิน
อ๋อ
ยัดสองตัวมีแฟลชด้วยข้างบน โอ้ โหเหลือเชื่อเหี้ย
Last player standing.
เหี้ยจังวะ
ทำไมฟีนิกซ์เกี่ยงแฟลชวะ
All good.
เห็นเลยเหี้ยเมื่อกี้ฟีนิกซ์ไม่ยอมยิงตัวตุ๊กตุ่น
ทำไมมันไม่ดันมาด้วยกัน
Switching sides. Match point.
เออ
Spike planted.
อยู่ในห้องต้นไม้ วินโดว์ดัน
Last player standing.
ให้แม่เยอะ เฮ้ยทำไมพูดจาไม่ดีเลย
One enemy remaining.
Good attempt.
แวนดอลแวนดอล
วินโดว์ตัวนู้น
ก็นี่ตัวนี้อ่ะแชมเบอร์ สวยพี่สวย สวยครับสวย สวยมากเลยครับพี่ยกนิ้วโป้งมาเลยเต็มสิบหักหมดเลย
ว่าคิด
ให้เจ็ตมันอยู่ตรงซ้ายเนี่ยไม่ควรนะ
เขาอาจจะเอา
มันไม่ใช่ตอนบุกนะไม่ใช่
เซฟบัตรเปล่า
สี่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 
อย่าไปไหม
Enemy down.
โอ้โหแหลกเฉยเลย
Rest.
เออ มีพี่สองตัว
Last player standing. Spike planted.
Three down.
โอ้ยเหี้ยถึงลอย
ไปวะเฟดไอ้เหี้ย
ไอ้เย่ไอ้เย่เช็คให้ทั่วดิ
นี่ไงพี่กวางเนี่ย
มึงไม่เข้าตามพี่วะเมื่อกี้อะไรเหี้ย ได้ ดีดีไอ้เหี้ยนะ เอโก้ โมดักตรงนี้เลย
ข้างบนข้างบน
มาบอกอะไร อยู่หลัง นี่ไง
And this world ain't right, won't accept it. Negative energy, I expect it. Once it's in your mind, it's infectious. So fight for your life and reject it. You better give me space, I'm protective. My adrenaline spikes when I'm threatened. And if you stay in my way, I'm aggressive. 'Cause when there's no exit, I'll
อ้าวโมจะเอาไหมเอาก็ เอา เดี๋ยว
You want to play? Let's play.
คอปเปอร์จังเลย
Opponent killed.
สวยสวยสวย
Bring them down.
รอพี่เขาแพงก่อนพี่ค่อยนั้น
Healing.
พี่รอเลยได้เปล่า
ก็มี
วันแป้ง
เอ็กโคเดี๋ยวเฮียเนี่ย
Remove.
One enemy remaining.
เขาอยู่นี่อยู่ผม
ผมเป็นนี่ยูโรอันติเลยนะ
ผมไม่ได้ฮะ
อันตีแม่งไปเลย
อัปเปอร์อัปเปอร์
Don't peek, don't peek, wait, wait, wait. Go.
You were so close.
Reloading.
พี่เฮอดีเฮอดีเราไม่แพ้ว่ะเราไม่แพ้เรายังต่อลมหายใจได้
Overtime.
อ๋อตะกี้ปืน
Let them try.
ไม่อะออฟก็โอดินอะ
ดูสมอง
เอ
โม
สีโล่งสีโล่งมาก
พี่รอเลยได้ไหมเดี๋ยวเข้าไป
ก็พี่รอ retake
เฮ้ยอีเหี้ย
เป็ดไปไกลเกิน
A.
เต็มเลย
Spike planted.
ตะแต่พี่ตะแต่
ไอ้เหี้ยเอ้ย
Last player standing.
ไอ้เหี้ยเอ้ยสแกนทิ้ง
ในไทย
ไอ้เหี้ยยิงแชมเบอร์ไม่ทันตอนแรก
Switching sides. Match point.
Cause when there's no exit, I'll kill when I'm desperate.